3คู่ล่อเป้าประจำวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจัดให้เหมือนเดิมนะครับแต่ก่อนอื่นฝากรบกวนกดติดตามช่องลุงหนวดล่อเป้าช่องนี้ไว้ด้วยใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยครับและหากใครอยากเข้าบ้านใหญ่บ้านเขียวที่มีกิจกรรมฟุตบอลยูโร 2024 ตอนนี้เขาจัดกันอยู่นะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ครับเข้าไปจอยเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับล่อเป้าคู่หนึ่งครับเป็นฟุตบอลยูโร 2024 รอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับฝรั่งเศสเจอเบลเยียมน่าดูน่าชมมากครับคู่นี้จะแข่งในเวลา 5 ทุ่มครับโดยผลงานในรอบแบ่งกลุ่มของฝรั่งเศสนะครับชนะออสเตรียมา 1-0 นอกนั้นเสมอทั้ง 2 เกมครับเสมอกับฮอลแลนด์เสมอกับโปแลนด์นะครับฝรั่งเศสฟอร์มจะประมาณนี้ส่วนทางด้านเบลเยียมครับแพ้สโลวาเกียมาชนะโรมาเนียเสมอยูเครนครับย้อนกลับไปในปี 2021 ครับเบลเยียมเจอฝรั่งเศสครับตอนนั้นฝรั่งเศสเป็นฝ่ายชนะเบลเยียมไป3-2 ครับและทางด้านความพร้อมของฝรั่งเศสในวันนี้ครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับโดยหน้าเป้าของเขาจะเป็นอียันเอ็มบัปเป้ครับอาเดียนราบิโอครับและก็อองตวนกรีซมันน์อุสมันเดมเบเล่และกลางรับนะครับจะใช้เอ็งโกโรกองเต้ครับส่วนทางด้านเบลเยียมครับจะมาในแผน 4-2-3-1 เช่นเดียวกันครับหน้าเป้าจะเป็นโรเมโลลูกากูนะครับแล้วก็ทางตัวรุกนะครับเป็นยาซิดกาลาสโกนะครับแล้วก็เควินเดอร์บอยนะครับเชเรมี่โดกูนะครับส่วนวันนี้ครับในมองส่วนตัวของลุงครับถือว่ารอบ 16 ทีมวันนี้น่าดูน่าชมมากระหว่างฝรั่งเศสกับเบลเยียมถือว่าฟอร์มในรอบแบ่งกลุ่มของทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ปังเท่าที่ควรนะครับไม่ได้ดีมากเท่าที่ควรแต่วันนี้มาเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะเลยครับเพราะว่าเบลเยียมถือว่าต้องรีบผลงานออกมาครับส่วนฝรั่งเศสต้องรีบผลงานออกมาเช่นเดียวกันลุงเลยมองว่าตอนนี้ทั้งคู่ต่างอยากจะโชว์ฟอร์มผลงานให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นได้ครับแต่เบลเยียมครับอาจจะมีปัญหาหนักใจในเรื่องการจบสกอร์สักหน่อยครับเพราะว่า ในรอบแบ่งกลุ่มนั้นจบสกอร์ลำบากเหลือเกินกว่าจะผ่านไปแต่ละแมตช์นะครับส่วนฝรั่งเศสครับมีแนวรุกที่ดีอยู่แล้วแต่ก็มีปัญหาเรื่องการจบสกอร์เช่นกันแต่ไม่น่ากังวลเท่าเบลเยียมครับลุงเลยมองว่าวันนี้ถ้าจะเลือกทีมที่ชนะสักหนึ่งทีมลุงขอมองไปที่ฝรั่งเศสแล้วกันครับพี่น้องล่อเป้าคู่ที่2ครับเป็นบอลยูโร 2024 ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายครับโปรตุเกสเจอกับสโลวีเนียครับในเวลาตี 2ครับโดยคู่นี้เคยเจอกันมา1ครั้งครับเป็นฟุตบอลกระชับมิตรครับสโลวีเนียชนะโปรตุเกสไป 2-0 นะครับเมื่อปี 2024 เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแต่นั้นเป็นฟุตบอลกระชับมิตรครับฟอร์มในรอบแบ่งกลุ่มครับสำหรับโปรตุเกสนะครับชนะเช็กมา 2-1 ชนะตุรกี 3-0 และก็แพ้จอร์เจียมาในนัดล่าสุดครับ0-2 ครับส่วนทางด้านสโลวีเนียครับในรอบแบ่งกลุ่มทั้ง3เกมเสมอทั้ง3เกมเลยครับเสมอเดนมาร์กเสมอเซอร์เบียเสมออังกฤษครับโดยวันนี้ครับโปรตุเกสจะมาในแผน 4-3-3 ครับหน้าเป้าวันนี้จะใช้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดครับและแนวรุกด้านข้างจะเป็นราฟาเอลเลอาแบร์โดซิมวาและตัวรุกตรงกลางครับจะเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสครับส่วนทางด้านสโลวีเนียครับจะมาในแผน 4-4-2 ครับโดยผู้รักษาประตูเป็นยางโอบักจากแอตเลติโกมาดริดครับและก็มีหน้าเป้าอย่างเบนจามินเซโก้ครับที่เป็นตัวอันตรายของสโลวีเนียมองส่วนตัวลุงครับสโลวีเนียมาในรอบสุดท้ายนี้ถือว่าต้องเป็นทีมที่ผ่านอะไรมาเยอะและก็ถือว่าเป็นทีมที่มีคุณภาพอยู่พอสมควรแต่วันนี้มาเจอโปรตุเกสที่โอ้โหศักยภาพผู้เล่นดีกว่ารูปแบบการทำทีมของ โรเบโต มาร์ติเนสดีกว่าลุงเลยมองว่าวันนี้โปรตุเกสน่าจะดีกว่าสโลวีเนียอยู่หลายขุมครับเพราะว่าอย่านับเกมที่แล้วครับเกมที่แล้วที่เจอกับจอร์เจียเนี่ยลุงมองว่ามันเป็นการ rotation ซะส่วนใหญ่แต่วันนี้ครับโปรตุเกสน่าจะจัด full team เจอกับสโลวีเนียแน่นอนเพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายลุงเลยมองว่าวันนี้โปรตุเกสน่าจะจัดการสโลวีเนียได้แบบไม่ยากครับเพราะนั้นคู่นี้ลุงขอมองไปที่โปรตุเกสครับพี่น้องล่อเป้าคู่ที่3ครับเป็นบอลโคปาอเมริกาครับสหรัฐเจอกับอุรุกวัยครับโดยทั้ง2ชาตินี้นะครับอยู่อันดับ1อันดับ2ครับโดยอุรุกวัยอยู่อันดับ1มี6แต้มสหรัฐครับอยู่อันดับ2มี3แต้มนะครับโดยผลงานในรอบแบ่งกลุ่มทั้ง2นัดที่ผ่านมาครับสหรัฐนะครับชนะโบลิเวีย 2-0 แพ้ปานามา1-2 ครับส่วนด้านอุรุกวัยครับเก็บชัยชนะได้ทั้ง2เกมครับชนะปานามา 3-1 ชนะโบลิเวีย 5-0 ครับโดยวันนี้ทางด้านสหรัฐจะมาในแผน 4-3-3 ครับ3ตัวรุกของเขาจะเป็นริคาโด เปริกโฟลาริน บาโรกันนะครับและก็คริสเตียนฟูลิซิกครับส่วนด้านอุรุกวัยครับจะมาในแผน 4-2-3-1 ครับหน้าเป้าของเขาจะเป็นดาวินโดเยสครับแล้วก็จะมีตัวปั้นเกมอย่างวาโดเปเยสตีก็ยังมีแนวรับอย่างโรนัลอาราโคครับจากบาร์เซโลนาลุงเลยมองว่าวันนี้ครับในมุมมองส่วนตัวของลุงเนี่ย อุรุกวัยเนี่ยภาพรวมเหนือกว่าเจ้าภาพอย่างสหรัฐอยู่พอสมควรครับและแค่เสมอครับจะทำให้อุรุกวัยเข้ารอบและเป็นอันดับหนึ่งครับส่วนวันนี้ครับลุงมองว่าสหรัฐเนี่ยเสียตัวเก่งเสียตัวลูกตัวเก่งเนี่ยไปเพียบครับมันต้องแล้วต้องมาเจอกับอุรุกวัยที่ชั่วโมงนี้ดีเหลือเกินครับลุงเลยมองว่าวันนี้ขอเป็นท่านรองอุรุกวัยแล้วกันครับพี่น้องไปแล้วกับ3คู่ล่อเป้าประจำวันนี้ถ้าหากใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์ช่องลุงหนวดล่อเป้ารีบๆเข้ามาในนั้นมีกิจกรรมดีๆหมดกูรูโดยเทพก็อยู่ในนั้นนี่คือบ้านที่ดีและใหญ่ที่สุดณเวลานี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าปุ้ย